สวัสดีครับผมเพจอลูมิเนียมช่างต๊ะนะครับวันนี้ก็จะมารื้ออลูมิเนียมเก่านะครับ ติดตั้งใหม่นะครับ วันนี้ก็กำลังรื้อของเก่าก่อนนะครับ ไม่เจ๊มันต้องตะแคงอีกลายนึงมันไม่ได้ กระจก ทำตามสภาพนะครับหรือของเก่ามาแบบไหนก็ติดตั้งแบบนั้นนะครับตัดแก้นิดหน่อย ชั่วคราวครับผม
เดี๋ยวให้ดูไอบีเข้ามานะเขาเปลี่ยนมาตามมึงเนี่ย
อ่า อย่าตัดสั้นต่อไม่พอนะครับต่อเติมนะครับต่อเติมเพิ่ม
เฮ้ยผมเฮ้ยสปอนเซอร์เล่นยังเนี่ย ว่าการเยอะ การไม่
นี่ก็เสร็จจบเรียบร้อยนะครับหรือมิเนียมเก่ามาติดตั้งใหม่นะครับ บวกเพิ่มกับของใหม่นะครับ นี่ครับชุดนี้ก็ รื้อบางส่วนนะครับปรับแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ให้สภาพเป็นแบบคงเดิมนะครับอันนี้จะเป็นสถานที่ถ่ายหนังนะครับเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ชุดนี้ก็ดัดแปลงเพิ่มดีไซน์นะครับแปะลูกฟูกนะครับลอนเข้าที่กระจก